พวกเราเปลี่ยนแนวฮะ จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันนะครับ
ผมจะบอกก่อนเลยนะ ก่อนที่ผมจะใส่ข้างหนึ่งคนอย่างผมอะไม่ใส่อะไรก็หล่อไม่ใส่อะไรก็หล่อ
เราจำไว้นะ5,900ได้หมวก900แต่ถ้าเกิดเราวิ่งไวอ่ะเราจะได้5,900เลย เราจะไม่ต้องเสียเงิน
เฮ้ย
ก่อน ปึ๊บสวัสดีครับ ช่องเดอะแฝดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถนะฮะกำลังจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้มาแปลก ปกติเราจะไปหาของกินหรือไปร้านอาหารไปช้อปปิ้งอาหารกันใช่ไหมฮะ แต่วันนี้พวกเราเปลี่ยนแนวฮะ จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันนะฮะเพราะต้องบอกก่อนช่วงที่แล้วอ่ะช่วงก่อนอ่ะล็อกดาวน์อ่ะพวกเราปล่อยตัวกันมาก
อ่าครับ
ใช่ครับ ค่อนข้างจะปล่อยตัวเลยคืออย่างพวกผมถ่ายคลิปอยู่บ้านเนี้ยก็จะใส่เสื้อยืดตัวเดียว กางเกงขาสั้นบางทีใส่บ็อกเซอร์ด้วยซ้ำเพราะว่ามันแค่นั่งอยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ย
มันไม่มีใครเห็นกางเกงครับจริงๆไม่ใส่กางเกงยังได้เลยโชว์ไข่ด้านล่างนะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้พวกเราเหมือนกับต้องเริ่มออกไปไหนกันแล้ว และยิ่งต่อไปเนี้ยจะมีไปต่างจังหวัดด้วย
อ่า
ต้องมีแต่งตัวต้องมีรองเท้ามีเสื้อผ้าอะไรที่มันเหมือนกับอย่างถ้าปลายปีเนี้ยเราจะมีไปเที่ยวเชียงใหม่กัน ไปแม่ฮ่องสอนไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเหมือนกับต้องเตรียมพวกเสื้อหนาว
อ่า
รองเท้าที่มันแบบเดินสบายๆหรือว่ารองเท้าที่แบบใส่ทั้งเที่ยวในเมืองได้ แล้วก็ออกไปด้านนอกเพื่อที่จะวิ่งได้
อ่าครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับปั้น
ครับผมวันนี้นะครับเราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับซึ่งตอนนี้เขามีงานแบบเรียกว่าเป็นงาน pop-up ของแบบแบรนด์รองเท้ากีฬา sneaker รองเท้าวิ่งแล้วก็อุปกรณ์กีฬาที่เป็น performance นะครับงานในแบบแบรนด์ใหญ่ๆเพียบเลยไม่ว่าจะเป็น Kailash Saucony 2Time U
พวกนี้นี่เรียกว่าเป็นแบรนด์เหมือนกับรองเท้าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
นั่นมันอะไรครับมัน
ผมพยายามเปิดหน้าตัวเองอยู่ครับเขาเรียกว่าการ vlog แบบมืออาชีพเพราะว่าในรถมันย้อนแสง
ผมว่าที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้เปิดหน้าตัวเองนะมันทำให้เหมือนอยู่ในบ้านผีสิงไงมัน
ไม่หล่อนี่
ผมก็ว่าเมื่อกี้หน้าผมแปลกๆเปลี่ยนแสงเป็นสีแดง
เดี๋ยวผมเปลี่ยนแสงมันสีแดง
เอาออกไปครับเชื่อผม
<laughs> โอเคอย่างนี้ดีกว่า
มันจะมืดหน่อยแต่มันโอเคกว่านะผมว่า
โอเคครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าแบรนด์ที่ผมจะบอกที่จะพาไปซื้อมันคือเป็นเรียกว่าแบรนด์รองเท้าวิ่ง trail ระดับโลกแล้วก็ไลฟ์สไตล์คือ
อ่า
เดินในเมืองก็เดินได้แล้วก็ชุดกีฬาของเขาแบบ Two Time U อย่างเงี้ยผมต้องบอกว่า performance จริงกางเกงเสื้อรัดกล้ามอะไรพวกเนี้ยเสื้อรัดแต่มันรัดไข่ด้วยนะแต่ว่าแต่มันดี
นะ คือที่ คือที่จริงแบรนด์พวกเนี้ยเราสนใจมานานแล้วตั้งแต่ว่าช่วงก่อนล็อกดาวน์ไปเราก็เหมือนกับเว้นทางจากพวกนี้ไปนาน
มันไม่ได้มันเหมือนกับพอช่วงนั้นมันกลายเป็นช่วงที่ไกลตัวไปเลยนะสำหรับการที่จะไปวิ่ง trail หรือว่า adventure ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวไปดูกันเนี่ยผมบอกเลยว่าวันนี้ผมช็อปจริงจัดหนักจริงเพราะว่าไม่ได้ซื้อของมานานแล้วไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปครับ
ถึงแล้ว
ถึงห้างแล้วครับได้เวลาช้อปปิ้ง
ลุย
ลุย
ก่อนจะไปงานรองเท้านะฮะแวะครับบ้านโดนอะไรมา
นี่ครับกระติกน้ำสแตนเล่เป็นแบบเก็บความเย็นนะของ Element 72นะผมอยากได้มานานละ
ไหนโชว์ตั้งดีๆ
นี่ปกติผมก็ใช้แก้วแบรนด์นี้อยู่นะครับ
7.5 ลิตรนะครับ
ครับสแตนเล่ไทยแลนด์ Element 72นะครับมาครับเอาใบนี้ครับ
ครับผม โดนไปก่อนเลยก่อนอื่น
แหมนักช็อปจริงๆ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ อยู่ที่ชั้น 3 เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เรียกว่าโซน Energy Space นะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีขายพวกรองเท้าแบรนด์ที่เกี่ยวกับการวิ่ง trail เหมาะกับการเดินป่า หรือว่าใส่แฟชั่นก็ได้นะ เสื้อผ้าของการวิ่งก็มีครับผม แบรนด์แรกของเราที่เรามาเจอคือแบรนด์อะไรบ้าง
นี่ครับคือวันนี้ผมตั้งใจว่าจะหารองเท้าวิ่ง trail สักหนึ่งคู่เอาเป็นวิ่ง trail ก็ได้เดินก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นแบรนด์ไคลาสนะครับนี่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์รองเท้าวิ่ง trail ที่เรียกว่า performance มากๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เขาบอกว่าเรียกว่าอะไรความคล่องตัวความไรสูงแล้วที่สำคัญพื้นให้ผมให้ดูลักษณะของพื้นของไคลาสนะครับ
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าพื้นแบบวีเบียมวีบัมอะไรสักอย่างผมไม่รู้ผมเรียกถูกเปล่านะวีเบียมหรือวีบัมแต่มันคือพื้นรองเท้าที่ เหมาะกับการวิ่ง trail ที่สุดยึดเกาะดีที่สุดที่สำคัญพอจะวิ่งบนพื้นถนนธรรมดาก็ได้เดินเที่ยวก็หล่อนะครับไคลาสนี่
อ่า เออสีนั้นมันจี๊ดไปอะแดงอ่ะ
รุ่นไหนเนี่ย จีดไปใช่จริงๆอ่ะจริงๆผมอ่ะแอบชอบตัวนี้นะเพราะตัวนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเบาแล้วราคา169 US ประมาณเท่าไหร่อ่ะคูณ 30ประมาณ
5,000
5,000 กว่าๆเพราะมันคูณ35ด้วย170 5,500ประมาณนี้
ครับผม
นี่นะจริงผมแอบชอบตัวนี้แต่ผมติดแค่อย่างเดียวคือมันมีสีแดงสีน้ำเงิน
เมื่อกี้ น้องปิ่นทักว่าถ้าเอาไปใส่อะมันถ่ายรูปยากนอกจากเราจะไปใส่วิ่งโดยเฉพาะ
ใช่ใช่แต่ผมเน้นใส่หล่อด้วยแต่บางคนก็ชอบสีอย่างนี้นะแบบสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยชอบแล้วที่สำคัญตอนนี้ถ้าซื้อปุ๊บเขาจะแถมเป้กระติกน้ำด้วยนี่แบบนี้นี่ที่คุณใส่อยู่
อืม
คือติดกระติกน้ำ ไหนๆเรามาดูรองเท้าแล้วเดี๋ยวผมพาดูส่วนอื่นของแบรนด์ไปด้วยเลยเดี๋ยวแต่รองเท้านี้ ผมชอบนะแต่ว่ายังไม่โดน นี่นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตกันน้ำกันฝนคือไคลาสเขาเป็นทำขึ้นมาต้องบอกว่าเขาเริ่มมาจากประเทศจีนที่เป็นแบบเขาวิ่ง trail อากาศเย็นอะไรเงี้ยเสื้อพวกนี้เขาจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นแบรนด์มืออาชีพนะครับเสื้อยืดมาต่อนี่ครับทางด้านนี้นี่อันนี้ที่เขาบอกว่าซื้อรองเท้าเราเขาจะแถมก็คุ้มนะจริงๆเหมือนแบบสมมติเราซื้อรองเท้าคู่หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ได้เป้กระติกน้ำนี่เลยคือ trail เลยอ่ะ
คือรับจบเลยอะแล้ว
มาที่ร้านเดียวขาดแค่กางเกงแต่ถ้าเกิดใครใจถึงพึ่งได้ตรงเตงลุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือมันก็มีอย่างอื่นขายไงเนี่ยกางเกงเขามีขายหมวกก็มีบ้า
อ๋อนี่ไงกางเกง มี แจ็คเก็ตทางนี้ผมก็ชอบเนี่ยอันนี้วันนี้น่าจะโดนอันนี้สักอันหนึ่งเพราะว่าทุกตัวมี
เออ
hood
เออ
อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมถามคนขายนะตัวนี้กี่บาทอะครับ
ได้ครับเย็นนะ เย็น
เย็น
6,750 บาท ลด 40%เหลือ 4,050 บาท
นี่เหลือ 4,050 บาทนะครับ
ครับผมอันนี้คือถ้ามาต้องมาซื้อที่นี่นะที่ เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น3โซน Energy Space นะครับ
ใกล้ๆหลิบแก้ว
ไอ้พวกอย่างเงี้ยเราบางทีเราใส่ไปเหมือนกับขับรถตกปลาทำนู่นทำนี่ก็ได้เพื่ออย่างเงี้ยก็เหมาะ
อันนี้เดี๋ยวผมโดนสักตัวหนึ่งลองให้ดูเลยเนี่ยได้ดูความหล่ออ๋ออันนี้ไซส์อะไร L นี่เดี๋ยวผมจะลองไซส์ L ให้ดูนะครับดูความหล่อนะครับ
แต่ผมว่าใหญ่ไปแน่เลย
ใหญ่ไปอ่ะเปลี่ยนไปหาไซส์
น่า
M มาเพิ่ม
ต้อง M
ไปหาไซส์ M มา
เฮ้ยไม่ใหญ่ไปว่ะ
โอ้ยไม่ใหญ่ไปไม่ต้องหาแล้วเป็น
ไม่ใหญ่ไป ไม่ต้อง
นี่
ไซส์ L ได้แล้ว
โอ้ย คือชายเสื้อผมมันโค้งใช่ไหมมันเลยดูไม่ค่อยมันเลยดูแบบไม่ค่อยแต่จริงๆมันยาวนะ แล้วมันพอดีอันนี้คือไม่ต้องใส่วิ่งก็ได้ใส่ธรรมดาก็หล่อหล่อไหม
แบบ
หล่อ
หล่อเท่
หล่อ มาเดี๋ยวผมให้โป้งลองให้ดูบ้างนะครับ
จริงเหรอ
จริงจริงจะได้เอาคุณจะเอาไหมล่ะหรือคุณจะเอาสีอื่นแต่ได้ลองสีอื่น
สีนี้แหละเฟี้ยว
สีนี้ <laughs> ดำไว้ก่อน
ผมเด็กขี้ท้ายแล้ว
ต้องให้เขาตะกินชื่อด้านหลังให้ด้วยเนี่ยมันจะได้ไม่เหมือนกันบาย
มีสีอะไรบ้างดูกันอ๋อถ้าเป็นรุ่นนี้เหมือนกับผ้าแบบนี้จะมีสีเดียวนะเป็นสีดำ
ที่เหลือมันจะเป็นผ้าขายผ้าร่มบางๆใช่ไหม
ผ้า ใช่ใช่เป็นผ้ากันลมอย่างเดียวตัวนี้ดูกันแดดได้ผมจะบอกก่อนเลยนะก่อนที่ผมจะใส่ข้างหนึ่งคนอย่างผมอะไม่ใส่อะไรก็หล่อไม่ใส่อะไรก็หล่อ ฮึบ แต่ยิ่งใส่ยิ่งหล่อเท่
โอ้ เท่เอ้ยผม
คือทรงมันเข้ารูปไหม
คือคุณลองรูดสิคือตรง
เดี๋ยวลองรูดซิปไปดูมา
คือที่ผมลองใส่ตรงนี้นะตรงเอวตรงไหล่ตรงอะไรพวกเนี้ยเขาจะเอาเข้าให้
เหมือนกับเขาจะทำทรงเนี้ย
เป็น V เป็น V shape ให้เหมือนกับเหมือนสูตรเข้ารูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เป็น V shape ให้ ใช่
ว่า
เท่
ของกว้างหน่อยถอยไปหน่อย เดินแบบมาดิ แคสที่ไหนถึงได้ไม่ผ่านเงี้ย
The Face ครับ
The Face
ครับผม โอเคไปดูแบรนด์ต่อไปดีกว่าสรุปเดี๋ยวโดนตัวนี้
<laughs> ไปครับ อันนี้คือได้มาจากไคลาส
ตอนเราเลือกครบทุกแบรนด์เสร็จแล้วเราจะได้ของอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาสรุปอีกทีว่าเสียหายแค่ไหนนะวันนี้บอกเลยวันนี้ช็อป
ตอน ตะกี้ไปแล้ว2,700นะ
2007ตอนไหนวะ
กระติกน้ำ
อ๋อโอเค
บวกไว้ก่อน
ได้ จัดไป
พีจากไคลาสมานะครับนี่ไคลาสอยู่นี่นะครับโป้งมาดูนี่ต่อเลย
ต่อไปนะฮะแบรนด์ Saucony นะฮะ
ซาโคนี่ครับ
Saucony
ใช่ครับ
อ่านว่า Saucony ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมคือต้องบอกก่อนว่าตรง space นี้มันจะมีอยู่3แบรนด์ด้วยกันก็คือจะมีอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์อะไรนะมัน Two Time U นะไม่ใช่
Two time U ไม่ใช่ 2XU นะครับ
2XU ครับผมโอเคครับเราก็จะดูไปทีละแบรนด์ก่อน ครับผมแบรนด์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะที่เน้นเรื่องการเป็นรองเท้าวิ่งแต่อาจจะไม่ได้ trail เท่าแบรนด์แรก
ครับ
คือเหมือนวิ่งในเมืองก็ได้วิ่งอะไรก็ได้
ดูจากพื้นเขาใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยคือเขาจะมีสองฝั่งด้วยกันฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ performance คือสำหรับใส่ด้วยด้านประสิทธิภาพด้านคุณภาพอะไรพวกนี้คือเน้นใส่ด้านการแบบการวิ่งการอะไรพวกนี้ครับผมก็จะมีรุ่นนี้
Performance แปลว่า
รุ่นนี้ที่เขาเป็นรุ่นยอดนิยมของเขาเลย
รุ่นไหนครับคุณจับมารุ่นนี้
นี่อันนี้ตัวนี้
อ๋ออันนี้ตัวนี้
แต่ผมชอบอันนี้กว่าคือมันรู้สึกใส่ง่ายกว่านะถ้าไปในเมืองแล้วตัวนี้ที่ยังเหมาะกับ city run ตัวนี้คือตัวท็อปเลยชื่อว่า
ครับ
Endorphin 4
Endorphin 4อุ้ยลายสวย ด้วย
Endorphin 4ใช่ครับเน้นเป็นการวิ่งตั้งแต่ระยะ5กิโลถึง full marathon ก็ยังได้แต่ว่าไม่ได้ถึงกับ ultra หรือว่า trail อะไรพวกนี้นะมันเป็นในนี่แต่ถ้าคนจะใส่ก็ใส่ได้แหละผมว่า
ครับ ถ้า ultra หรือ trail ผมว่าไปทางไทยรัฐดีกว่า
ใครร้านดีกว่าแต่อันนี้ก็เฟี้ยวแล้วคือมันเหมาะกับเดินในเมืองมากกว่าเห็นไหมดูรูปทรงตัวนี้นุ่มแล้วก็เบามากเท่มาก
ผมขอลองหน่อยดิ
ลองจับดิอย่างเบาอะ
เออเบาจริงเบามาก
เบานี่แต่ว่าผมสนใจตัวนี้ ครับ Endorphin Speed
อันนี้คือ
ที่ผมสนใจเพราะอะไรมันเป็นตัวรองจากตัวนั้นคือตัวเนี้ย คือ
ถูกกว่าใช่ไหม
ถูกกว่าหน่อยนึง
อ๋อคือสนใจเพราะราคาถูกกว่า
ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันสวยมันใส่ง่ายฮะตัวนี้ดีไซน์ต้องบอกก่อนว่าดีไซน์ของเขาอะออกแบบเรียกว่าเป็นรุ่นที่ทำเหมือนกับ เซี่ยงไฮ้อะมันเรียกว่ารุ่นเซี่ยงไฮ้คือมันจะหมายถึงแสงตอนคืนของเซี่ยงไฮ้ลองดูตอนสะท้อนแสงไฟเห็นไหมแถบสีฟ้านะครับ
อ่ะ ดูนี่ เอาอันนี้ออกเลย ไป
แถบสีฟ้านะจะสะท้อนแสงเห็นปะ มันจะเล่นกับแสงได้สวยปะ
โอ้ สวยมาก
มันเหมาะกับใส่วิ่งได้แล้วก็ใส่เดินเที่ยวในเมืองก็รอถ่ายรูปขึ้นคืออย่างไอ้ไคลานเมื่อกี้มันจะติดตรงนิดนึงคือมันมีเป็นแถบสีส้มตรงเท้าอ่ะ
สีมันจีจะสีเหมือนอันเนี้ยถ้าเกิดสมมติอันเนี้ยเป็นแบรนด์อย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่าสีจี๊ดไม่ดีอย่างตากล้องเราเนี่ยัแป๊บนึงโทษ
คือถ้าม นวิ่งอย่างเดียวดีแต่พอถ่ายรูปอะไรเงี้ยพวกเราต้องถ่ายรูปบ่อยมันจะเห็นแต่รองเท้า เรียกว่าแม่ไม่ปลื้มตากล้องไม่ปลื้มดีกว่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยโอเคแล้วอย่างสมมติว่าช่วงเนี้ยจะไปออกทริปกันบ่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม เราพกอันนี้ไปอันเดียวเราก็มีรองเท้าออกกำลังกายแล้วตอนเช้า แล้วตอนใส่เดินเที่ยวก็ใส่คู่นี้ได้ไม่ต้องพกไปเยอะ
อยู่เหมือนกัน
อยู่เหมือนกันใช่ครับผมว่าเดี๋ยวเราโดนตัวนี้แหละ
ผมก็เอาคู่นี้เหมือนกัน
เอา เรา
จริงๆก็ผมเลงไว้หรือไม่ก็ตัวนู้นบ้างผมเลงตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนี่
ตัวไหน
คือเน้นดำๆอ่ะผมเน้นดำๆใช่แต่ว่าพอผมมาดูแล้วอ่ะ
อ๋อดำๆใส่ง่ายใช่ไหม ตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้ก็เบานะ
เบาเบาเดี๋ยวโทษนะ
ใช่ครับอันนี้มันเรียกว่ารุ่นแล้วเนี่ย PWR Run มันก็เป็นรองเท้าที่ใส่วิ่งได้เหมือนกันนะฮะ
มา แต่ว่า
อันนี้ดีตรงทรงมันยาวใช่ป่ะทรงมันยาวสวยใส่แล้วดูสูงดูเท้ายาว ดูเท้าไม่บาน
แต่ว่ามันจริงๆตรงนี้ก็แอบสะท้อนแสงนะตามเงาพวกนี้แต่ว่ามันไม่ใช่สีน้ำเงินอะไรพวกนี้นะความ
ตัวนี้สวยตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้ก็สวย ก็เดี๋ยวดูกันอาจจะเป็นคู่นั้นอาจจะเป็นคู่ทางนู้นสองอันหรือไม่ก็คู่นี้
ครับผม เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวมาอีกฝั่งนึงดีกว่าคือทางนี้เราเป็นทางของรองเท้าวิ่งมาแล้วใช่ไหม เนี่ยครับแบรนด์นี้ก็จะมีพวกกางเกงวิ่งด้วย กางเกงวิ่งเสื้อวิ่งใช่ไหมครับเราก็จะมีฝั่งนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขานะฝั่งนี้มันเป็นฝั่งของไลฟ์สไตล์ ครับผมอย่างตัวนี้เรียกว่าตัวออกใหม่ล่าสุดเลย เป็นรุ่น Shadow 6000 Pearl นะครับตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้จริงๆสวยมาก
ครับผม ใช่ครับตัวนี้เป็นไลฟ์สไตล์อย่างดีเลยคือตัวนี้ออกแบบมาเพื่อฉลองครบรอบ30 ปีของแบรนด์
เขา
Saucony เลย
บอกตัวนี้เป็น limited ด้วยก็สำหรับคนที่แบบเป็นนักสะสม
ใช่ครับ
sneaker หรือว่าเป็นอะไรนะ Saucony นะครับ
ใช่ครับ ครับผมแล้วด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์รองเท้าวิ่งเก่าอยู่แล้วใช่ไหมคือถึงเขามาทำเป็นรองเท้าแนวไลฟ์สไตล์แน่นอนว่าเดินสะดวกสบายแน่นอนยังไงเหมาะกับใช้ในเมืองนี่ให้ดูดีไซน์ของเขาเห็นไหมผมเป็นเหมือนฟองอากาศมาฮะรูปไข่มุกนี่ครับ
6,000 Pearl
Saucony นะฮะรุ่น Shadow 6000 นะทำฉลองครบรอบ30 ปีของทางแบรนด์นะครับดีไซน์ของเขาจะเน้นไปทางเหมือนกับตามชื่อเลยครับจะมีเนี่ยทำเป็นดีไซน์รูปไข่มุก
ไข่มุก
ครับผมแม่พวกกลุ่มตามช่องก็จะเป็นไข่มุก
แล้วก็เป็ นขาวสลับม่วงหรือชมพูอ่อน
6,000 Pearl ขาวอมม่วงขาวอมม่วงอมเขียวเป็นสีพาสเทลอะเรียกว่าเป็นสีพาสเทลดีกว่า
ขาวม่วงชมพู ใช่จริงๆคู่นี้จริงๆตอนแรกผมก็เล็งไว้จากบ้านแต่พอมาคิดดูดีๆกิจกรรมแบบเราอะไรแบบเราปุ๊บอะ
เล็ง มันจะดำ
มันจะดำง่ายไปใช่
เราสกปรกใช่ครับนี่ครับเราทางไลฟ์สไตล์ของเขาจะมีพวกอันอื่นอีกครับผมนี่อันนี้ก็เป็นแบบเหมาะกับผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้นะแต่ผมว่าผู้หญิงใส่น่ารักมากผมชอบผู้หญิงใส่รองเท้าอย่างนี้นะที่จริงอย่างหนึ่งคือถ้าผู้หญิงคนไหนที่ส้นสูงไม่สูงมากอ่ะตัวนี้ส้นค่อนข้างหนา แต่ดูไม่ได้หนาแบบ
แบบเสริมส้น
ดู ไม่ได้หนาแบบเสริมส้นใช่ดูแบบเนี้ยน่ะแล้วก็
หนาเตอร์ใช่ไหม
ดูใส่เดินสบายมาน้ำหนักค่อนข้างเบาข้างในนุ่มมากผมบอกเลยตัวนี้
เหมาะกับไลฟ์สไตล์มากนะครับคู่นี้นะครับ
ครับผมแล้วก็ต่อไปครับนี่ทางนี้ก็เป็นเสื้อผ้าแนวไลฟ์สไตล์ของเขาสวยนะคือแบรนด์นี้ผมว่าน่ารักดีไซน์สวยน่ารักโอเค
Saucony
ก็ไปดูแบรนด์ต่อไปกันเลยดีกว่า
นี่ด้านหลัง Two Time U
ครับผม
มาแบรนด์นี้ผมแนะนำเอง
อันนี้คุณแนะนำมาครับ
ผมชอบมากแบรนด์นี้นะครับ
ครับผม
Two Time U ต้องบอกว่าผมเรียกผิดมาตลอดผมเรียกเป็น 2XU มาตลอด
ครับผม
แต่จริงๆชื่อ Two Time U อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์กางเกง
รัดไข่
รัดกล้ามเนื้อรัดไข่
รัดกล้ามเนื้อครับครับรัดกล้ามเนื้อ
คือหลายคนอ่ะไม่เข้าใจผมพูดแบบให้เกียรติเลยนะมันคือกางเกงที่รัดเซลลูไลท์ของเราอ่ะไม่ให้ตอนวิ่งแบบคุณแกว่งแขนอย่างเงี้ย
อืม
มานี่เป็นพี่ขอโทษนะ นี่มันจะแบบอย่างเงี้ยมันจะกระเพื่อมแต่
ครับผม
มันจะเป็นตรงขาอ่อนอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้เรามีโอกาสบาดเจ็บแล้วก็เมื่อยมากขึ้นคือมันเปลืองทรัพยากรในการวิ่งอ่ะ
คือตอนเราวิ่งอ่ะเรารู้ดีเลยนะ
ใช่
ว่าแบบมันแบบตึ้งตึ้งตึ้งตอนไม่ได้ใส่กางเกงรัดๆอ่ะใช่ไหม
มันสั่นไปหมดอ่ะขนาด ใช่แต่คือของเราเนี่ยขนาดลีนยังเห็นเลยว่าขนาดผมแบบเป็นกล้ามเนื้อแน่นๆนะมันยังมีเขย่าเลยฮะนี่กางเกงพวกนี้ก็จะช่วยรัดเรื่องพวกนี้นะครับนี่ มันจะทำให้การวิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของเขา MCS ตรงต้นขานะครับมันจะหนาเป็นพิเศษ
อ๋อมันจะหนาวกว่าตรงอื่น
ใช่เพราะว่าตอนวิ่งจริงๆอ่ะกล้ามเนื้อส่วนที่ใช้เยอะที่สุดจริงๆมันคือต้นขาสองข้างนี้
อ๋อ ตามรูปนี้เลย
ใช่ตามเส้นนี้เลยมันจะทำให้การวิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นระบบเลือดดีขึ้นเรียกว่านักวิ่งมือโปรอ่ะสำหรับเทรลอะไรพวกนี้ควรจะมีติดไว้เพื่อทำให้การวิ่งของเราลดอาการบาดเจ็บลดความเสี่ยง
แล้วที่สำคัญผมว่าอย่างหนึ่งนะมันหล่อนะฮะ
เออใช่
ใส่แล้วเท่
เนี่ยดูตามแบบดิ
ใช่ไหม คือมันไม่ได้แบบสุขภาพเดียวมันเท่ด้วยไง
ใช่มัน มันไม่เหมือนกางเกงสมมติเป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อปกติที่มันไม่มีดีไซน์มีอะไรเลยอย่างเงี้ยบางทีมันเหมือนเราใส่เลกกิ้งผู้หญิงไปวิ่งอ่ะแล้วคนมันจะโฟกัสอยู่ที่เป้าเราอย่างเดียวอ่ะมันทำให้เราเขินอันนี้ผมพูดเรื่องจริงอันนี้จากใจผมเลยนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมกล้าใส่เพราะมันเป็นแฟชั่นด้วย
อ่าครับผม รูปไหนแต่ก่อนนะลงไอจีไปนะใส่กางเกงแบบรัดกล้ามวิ่งเงี้ยโหยอดไลค์อย่างดีอะ
ตอนแรกผมก็คิดว่า
เราคอมเมนต์มีแต่ไข่
แบบเฮ้ยคนมันไลค์อะไรกันวะดูอะไรกันวะพอไปไล่ดูจริงอ๋อเขาดูไข่เรานี่หว่าคือเราไม่สนใจไงเราสนใจแค่ว่าท่าวิ่งสวยอะไรอย่างเงี้ย ไหนไปดูฝั่งนู้นที่เป็นเสื้อรัดกล้ามเขาบ้างนี่อ๋อด้วยความที่เขาเป็นเหมือนกันทั้ง3แบรนด์นี้ทั้ง Kailash Saucony แล้วก็ Two Time U อ่ะเป็นเรียกว่า performance ทางด้านกีฬาทางด้าน running อยู่แล้วเพราะทางด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อวิ่งเสื้อออกกำลังกายแต่ Two Time U ผมว่าก็จะเอากางเกงแบบกางเกงรัดกล้ามขาสั้นไปสักตัว
โอ้ครับผม
ใช่ใช่ ไปเลือกแต่อ๋อแต่นี่กางเกงวิ่งก็
อันนี้เก่งวิ่ง trail
กางเกงวิ่ง trail ใช่แต่
คือถ้าคนกลัวโป๊อ่ะเขาก็จะซื้ออย่างนั้นแหละเราก็ซื้ออย่างเงี้ยไปใส่คุมบ้านนอก
ใช่ไว้คุมตรงช่วงที่ไม่อยากให้ใครเห็นสำหรับคนไม่มั่นใจแต่สำหรับผม
ใช่
มั่นใจ <laughs> ก็หมดประมาณนี้ครับสำหรับ3แบรนด์นี้เดี๋ยวผมเลือกซื้อเลือกลองไซส์แล้วเดี๋ยวมาดูตอนคิดเงินกันว่ากี่บาทไปครับ
ครับผมสรุปโดนคู่ไหน
นี่ครับโดนของ Saucony นะครับ
สรุปก็คู่เดียวกันสองคนอีกแล้ว
<laughs> เฮ้ยก็คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันแบบมันดูดีมันผมชอบมากกว่าเพราะมันมีความแบบ metallic หน่อยๆสีมันสะท้อนแสงนี่ครับคู่นี้สรุปราคาแหมพวก5990แต่ว่าตอนนี้
ไหนแล้ว
Saucony เขามีโปรโมชั่นคือ สำหรับ9คนแรกด้วยนะคือซื้อครบ 5,000 จะได้หมวกใบละ900นี่ผมกระโปรงก็2ท่านแรกแหละ
เฮ้ยรอ
นี่เดี๋ยวผมลองใส่ดูสองข้างเลยแล้วกันถ้าอยากรู้ว่ารองเท้าดีไหมเราต้องลองวิ่งจริงด้วยคือเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมจะจำไว้นะ 5,900 ได้หมวก900แต่ถ้าเกิดเราวิ่งไวอ่ะเราจะได้ 5,900 เลยเราจะไม่ต้องเสียเลย
เดี๋ยวสิ
อุ้ยมันเด้งมาก
เทส
นี่เอาวิ่งที่ดีครับ
ไหนครับ
วิ่ง
เฮ้ย ได้ไหม
เด้งเด้งจริง
ผมตกใจหมดผมคิดว่าคุณจะวิ่งกลับบ้านละ
ให้มันเด้งจริง แต่มันเด้งเลย แต่มันหล่อด้วยนะ
เออพี่
เนี่ยสมมติถ่ายรูปรอบต่อไปก็แบบ
เฮ้ย
โอ้
ทำไมมันดูไม่ทำมาทำแมงไงพี่วะ
กางเกงมันแข็ง
<laughs>
โพสไม่เป็น
โอเคสรุปเอาไหมคู่นี้
เอาเหมือนกันสองคู่ใช่ไหม
ครับผม
ครับผม ต่อไปนะโป้งจะลองคู่ 6,000 เพอร์ให้ดูใช่ไหม
ครับผมนี่ครับโชว์ก่อนนี่ครับรุ่นนี้คือปกติผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ชอบรองเท้าสีขาวนะแต่ว่าตัวนี้มันเท่จริงแล้วก็ดูที่กล่อง
อันนี้กล่องต้องเก็บนะ
คือผม ใช่ครับเขาเน้นความเป็นประกายความหรูหราเห็นไหมความสวยเนี่ยตัวนี้เป็นไข่มุกนี่ตัวเมื่อกี้
ตัวนั้นเป็นไร
ตัวนี้มีมันเป็นรุ่นเซี่ยงไฮ้ใช่ไหม
อ๋อคือแต่ละกล่องคือกล่องต้องเก็บด้วย
ใช่ครับเนี่ยก็จะมีลายของมันนี่ เห็นว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเมืองเซี่ยงไฮ้
อืม
อันนี้ผมต้องพูดก่อนเลยว่าข้อมูลไม่แน่นนะ
มั่วล้วนๆ
มี ไม่ได้แต่ก็พอจะรู้มาคร่าวๆบ้าง
จะได้เอามาโม้ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ใช่ครับนี่ให้ดูเห็นไหม
สวยงาม
เมื่อกี้งามมากเป็นประกายสีขาว
คู่นี้จริงๆก็วิ่งได้นะบ้อง
มันวิ่งได้แต่ว่าเขาบอกว่ามันวิ่งได้แต่มันเหมาะจะเดินมากกว่า คือมันเป็นเหมือนกับ
support การเดิน
แนวไลฟ์สไตล์อะแต่ก็อย่างที่บอกแบรนด์เขามันเป็นเหมือนกับแบรนด์ทางนี้อยู่แล้วอะแบรนด์เกี่ยวกับที่ทำเรื่องการวิ่งมาก่อนอะเพราะฉะนั้นเรื่องเดินหุยแต่ผมว่าผมใส่วิ่งได้เนี่ย
มันนุ่มมากเลยนะ
ใช่ฮะแต่มันน่าจะผมน่าจะทำมันเลอะเทอะอะสีอย่างเงี้ย
โอ้แต่ก่อน Converse ผมยังใส่วิ่งเลยจริงๆไม่รู้เรื่องรู้ราว
นี่ลืมโชว์อย่างหนึ่งพื้นสีเขียวเห็นไหมทุกอย่างมันเป็นพาสเทลอะแนวพาสเทลแนวเหมือนกับมินิมอลอะเรียกว่าอะไรอะโอ้โหเฮ้ย
ผม
เท่เปล่า
ไหนไหน โอ้
โอ้โหใส่เดินสบายมากโหสบายจริง
เอาอีกแล้วไม่ต้องวิ่งแล้วบ้างไปกินเองเขา
ไม่เอาครับ พอเมื่อกี้
เกิดละ
มันลองมาโดนด่าไปรอบหนึ่ง
ใช่เล่น
เอาพนักงานเขาแตกตื่นหมด โอเคครับคู่นี้ราคาเท่าไหร่นะครับ4990 Shadow 6,000
6,000 เพอร์
6,000 เพอร์รุ่นไข่มุก limited โอเคครับเดี๋ยวโดนกันเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีว่าโดนตัวไหนบ้าง
นี่นะครับสรุปได้แล้วนะครับ
นี่ครับสรุปนะเดี๋ยวผมจะบอกให้อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าโดนมาแค่แบรนด์รองเท้าของ Saucony นะลุ้นพร้อมกัน 19,080 บาทนะครับ
นี่ครับบัตรผมด้วยที่สำคัญ
ครับผมสุดยอดมากนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีว่าที่โดนมานะฮะจะเป็นคนละ2คู่ เป็นตัวนี้ ครับผม Saucony Shadow 6,000 เพอร์นะครับครับผมตัวนี้เรียกว่าเป็นทาง
6,000 เพอร์
original ของทาง Saucony เลยคือ Saucony ต้องบอกก่อนว่าเขามี2ฝั่งคือฝั่ง performance แล้วก็ฝั่ง original นะฮะ original ก็เน้นแนวไลฟ์สไตล์ตัวนี้ปกติผมไม่ค่อยชอบนะรองเท้าขาวๆเลยแต่ตัวนี้ต้องโดนจริงๆ
สายจริงๆผมว่า
สวยงามมาก
สายที่สะสม sneaker นะ
ใช่ฮะ
พลาดไม่ได้ใช่
ครับผมเป็น9ท่านแรกด้วยได้หมวกแถมมาด้วย ซื้อครบ 5,000 บาทแบรนด์ Saucony จะได้หมวกแถมมานะฮะ
เก้าท่านแรกไม่เป็นไร
หมวกสวยน่ารักด้วย ครับผม คู่นี้ใส่วิ่งได้ครับ เป็นตัว Endorphin Speed นะครับ
เอ้ย นี่ขนาดจนตั้งแต่ตอนเลือกยันตอนซื้อนะตอนนี้คือผมเปิดมาผมโอ้ยทำไมมันสวยอย่างเงี้ยวะ
ผมใส่เดินกลับบ้านนะบอกเลยวันนี้
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใส่ทั้งเดินสบายแล้วก็อะไรพวกนี้ด้วย
วิ่งเร็วด้วยเผื่อจะวิ่งราวใคร
โอเคครับ
ครับผมก็สำหรับคนที่ช่วงนี้กำลังหา sneaker แล้วก็ใกล้ช่วง trail แล้วช่วงเที่ยวป่าเดินเขาใกล้หมดโควิดแล้วก็ผมก็แนะนำนะที่นี่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 นะครับใกล้ๆกับลิฟต์แก้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็น Energy Area เขาเรียกว่าเป็น pop-up ที่มาเปิด โซนนี้จะอยู่ไปเรื่อยๆเลยเปิดบริการแล้วก็คือใครสนใจรองเท้าก็มากันได้เลยนะครับแนะนำนะครับวันนี้ เดี๋ยวจริงๆไม่จบแค่นี้เดี๋ยวผมช็อปต่อกันอีกอันนี้19,000ใช่ไหมเราก็ยังเหลือเสื้ออีกประมาณ 9,000 รวมเป็นเท่าไหร่จะ 30,000 แล้วรวมไอ้กระติกน้ำที่ซื้อมาตอนแรกอีกวันนี้ผมหมดไป 30,000 กว่าบาทแล้ว แต่นานๆทีเข้าเมืองครับเอาให้สุดลุย